สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอาร์ต พศุตม์เฉลยเหตุผลที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงถือกล้องไปด้วยทุกที่พร้อมเอ่ยถึงพระอัจฉริยภาพและพระเมตตาจากกรณีที่ไฮโซลูกนัดได้มีการแต่งกายคล้ายกับจะเลียนแบบเบื้องสูงโดยการใส่สูทสีเทาและสะพายกล้องและปิดตาข้างเดียวไปร่วมชุมนุมจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเราคนบันเทิงที่รักสถาบันก็ยอมไม่ได้ที่จะให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกจับจ้วงอย่างเช่นเรื่องฉลองพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่วัยรุ่นไทยหรือบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่สูทออกไปทรงงานต่อมาอาร์ต พศุตม์ได้โพสต์ถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและเหตุผลที่ทรงถือกล้องไปทุกที่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าชุดอื่นๆท่านก็เคยใส่เข้าป่าลงพื้นที่แล้วที่ท่านถือกล้องไปทุกที่เพราะท่านจะถ่ายภาพสถานที่นั้นแล้วกลับมาแก้ปัญหาของแต่ละพื้นที่และสิ่งประดิษฐ์ที่พ่อหลวงของเราทรงประดิษฐ์ขึ้นนั้นมีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละอย่างล้วนแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพอันปราดเปรื่องและพระเมตตาของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยที่ต้องการเห็นพระสกนิกรของพระองค์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขสบายและสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่ประสบอยู่จะทรงแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่ประชาชนพบนั้นให้ลุล่วงไปด้วยดีตัวอย่างเช่นโครงการเรื่องการปรับปรุงสภาพดินเปรี้ยวเพื่อให้เหมาะสมแก่การเพาะปลูกที่เรียกว่าโครงการแกล้งดินทำให้เกษตรกรสามารถทำการเพาะปลูกพืชได้พืชในที่ดินของตนที่คิดว่าไร้ประโยชน์กลับพลิกฟื้นขึ้นมามีประโยชน์สามารถได้ผลผลิตไปกินไปใช้และนำผลผลิตไปขายเพื่อดำรงชีพอีกโครงการหนึ่งที่แก้ไขให้ชาวไร่ชาวนาคือเรื่องความแห้งแล้งขาดฝนฝนไม่ตกต้องตามฤดูฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลทำให้เกษตรกรทุกข์ยากลำบากพระองค์ก็ได้คิดค้นโดยการดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อให้เกิดฝนที่พวกเราเรียกว่าการทำฝนเทียมเป็นโครงการสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศจนมีหลายประเทศมาขอนำสิ่งที่พระองค์ประดิษฐ์ขึ้นไปใช้ในประเทศของตนซึ่งประสบปัญหาภาวะฝนแล้งเมื่อนำโครงการของพระองค์ท่านไปใช้แล้วก็สามารถแก้ไขฝนแล้งได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ